ผู้ชมอ้าวเปรียบเปรยกันได้เห็นภาพแบบนี้คุณผู้ชม
อ่าครับ
ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งเรื่อง คือเรื่องของประธานสภา ก็มีการถามความคิดเห็นไปหลากหลาย
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือใน แปด พรรคนี้แหละ
อืม
วันนี้เลยไปถามความคิดเห็นจากทางพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทค่ะ หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ถามว่าท่านมีความคิดเห็นยังไง ใครเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ท่านตอบว่ายังไงรู้ไหมคะ
อืม ครับ
คนที่เหมาะสมคือคุณหมอชลน่านค่ะ
อืมครับ
คุณผู้ชมคะพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย โพสต์ใน Facebook นะคะ แสดงความคิดเห็นเรื่องของเก้าอี้ประธานสภา บอกว่าบุคคลที่จะเหมาะสมเป็นใคร คือท่านบอกว่าถ้ามาดูชื่อตอนนี้เลยนะคะ ของพรรคก้าวไกลเนี่ยก็มีคุณณัฐวุฒิบัวประทุม กับคุณธีรัชชัยพันธุมาศส่วนพรรคเพื่อไทยเป็นชื่อของคุณหมอชลน่านสีแก้ว ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายต้องตกลงกันแต่ว่าในข้อเท็จจริง ประธานสภาจะอายุน้อยหรือมากนั้นไม่สำคัญ แต่ต้องมีประสบการณ์ ถ้าคนไม่มีประสบการณ์เนี่ยเป็นไม่ได้
อืมครับ
หากเป็นสสมาแค่สมัยเดียวคงลำบาก ดังนั้นส่วนตัวจึงมองว่าคุณหมอชลน่านเหมาะสม เพราะว่าเป็นสสมาเจ็ดสมัยแล้ว
เป็นความเห็น
เป็นความเห็น
อืมของท่านเสรีพิศุทธ์
ใช่ค่ะเอาไปฟังเสียงกันสักอีกหนึ่งครั้งค่ะ
เหมือนอย่างผมเนี่ย เจ้าหน้าที่สภาก็อยากให้ให้เป็นประธานสภา ใช่ไหมฮะ ก็บอกจะได้จัดการสสได้เพราะผมมันมีความเด็ดขาดนี่ นี่ผมบอกผมเป็นไม่ได้หรอกผมเป็นแค่สมัยเดียวเองประสบการณ์ยังไม่พอยังไม่เก๋าพอ นี่ก็มาเทียบสามคนนี้ก็สสใหม่ของก้าวไกลแต่หมอชลน่านก็เป็นสสมาหกเจ็ดสมัยแล้ว เคยเป็นรัฐมนตรีแล้ว เคยเป็นผู้นำฝ่ายค้านแล้ว นะครับอันไหนมันเก๋ากันล่ะ ใช่ไหมฮะ มันก็ควรจะได้คนที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์จริงๆไม่ว่าใครก็ได้มันก็ไปเชิญใครมาก็ได้ ถูกไหมผมยังถอยผมยังไม่ยอมเป็นเลย